ไทยเท่เนี่ยได้รวบรวมเอางานจิตรกรรมประติมากรรม มัณฑนศิลป์แล้วก็นิรมิตกรรมเนี่ยหลายหลากสาขาขึ้นมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมวรรณกรรมและนาฏกรรมเนี่ยมารวมกันไว้ในรูปแบบ และโดยเนื้อหาเนี่ยแสดงให้เห็นถึง กระจกสะท้อนให้เห็นถึงหน้าตาของสังคมไทยในปัจจุบันนี้เรียกว่า มีความคิดหลายหลากบางคนเนี่ยแสดงออกในการจัดวางสื่อผสมบางคนจัดเขียนออกในเรื่องฝีมือบางคนแสดงเรื่องจินตนาการบางคนแสดงเรื่องปรัชญาความคิดที่อิงอยู่กับพุทธศาสนาบางคนสะท้อนให้เห็นถึง ความเป็นไปของโลกนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่านิทรรศการอันนี้เป็นกระจกซึ่งสะท้อนให้เห็นสัจภาวะหน้าตาของสังคมไทยร่วมสมัยผ่านการคัดกรองมาจากศิลปินร่วมสมัยซึ่งผมถือว่าเป็นงานสำคัญไม่เพียงแต่ รัตนโกสินทร์ตรงนี้แต่ถือว่าเป็นหน้าตาของสังคมตะวันออกทั้งหมดที่มีความเป็นเสรีภาพให้แก่คนเนี่ย สร้างพาราดอนภาพธรรมสากลขึ้นมาโดยที่ไม่มีข้อบังคับว่า ทำเพื่อในหลวงนะทำเพื่อราชวงศ์นะทำเพื่อชาวนานะอะไร ทั้งหมดเนี่ย เหมือนกับคำของท่านพระพินนาถกรว่าข้าขอสัมผัส ทะเลไกลด้วยกระแสธารน้ำตกเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูเขาหย่อมหญ้ากระแสธารน้ำค้าง ดวงตาของแผ่นดินมารวมกันเป็นเอกภาพผมขอแสดงความคารวะชื่นชมทั้งรูปแบบและเนื้อหาของการจัดแสดงไทยเท่และหวังว่า จะมีไทยที่เท่ๆมากขึ้นต่อไปขอขอบคุณในการที่ชวนผมมาเล่นปาหีในครั้งนี้